ก่อนทานพี่ขิงมีอาการเป็นอย่างไรครับ
ตัวเองจะเป็นริดสีดวงจมูกนะคะ หรือคำว่าโพรงจมูกอักเสบเนาะทั่วๆไปก็ใช้คำว่าโพรงจมูกอักเสบนะคะ กินได้ประทับใจตั้งแต่วันแรกนะคะ ใช้ตัวนี้หยดใส่น้ำแล้วก็หยดใส่ปากกิน
ครับ
แล้วก็เอาตัวนี้ทานอีก4เม็ดในคืนนั้นนะคะ คืนที่รับพอเป็นสมาชิกก็กินเลย พอตื่นเช้ามาอาการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะโพรงจมูกไม่ปวด แล้วก็มีการขับ นะคะ ออกมาเป็นเสลด แล้วปัจจุบันนะคะ1อาทิตย์ผ่านไป อาการทั่วๆไปที่เราเคยมึนงงในลักษณะของอาการโพรงจมูกเนาะมันก็เหมือนหายไปเลยนะคะ แล้วก็ทำงานได้มากขึ้น คือไม่เหนื่อย อาการคือไม่เหนื่อย
แล้วที่ว่ามีปัญหาที่เท้ามีปัญหาอะไรครับ
ปัญหาเท้าส้นเท้าแตกนะคะ
ครับ
แนะนำเลยนะคะ หลายๆท่านต้องเป็นเหมือนดิฉันแน่นอนเลย เพราะว่า1เซลล์อาจจะเสื่อม2ส้นเท้าแตกอาจจะเกิดเชื้อราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ใส่รองเท้าเนี่ยบางทีมันก็ใส่ไปใส่มาเชื้อราไม่รู้ทุกวันนี้มันเชื้อราเยอะเนาะ ส้นเท้าแตกนี่ใช้ทานะคะ พี่ขิงใช้ทาเท้า ก่อนนอนใช้ทาแล้วก็ใส่สวมถุงเท้า หรือไม่ก็กลางวันนี่ก็ทาได้แล้วก็สวมถุงเท้าใส่ ส้นเท้าเนียนนุ่มค่ะ ผัดเซลล์ได้ดีมาก ขอบอกเลยนะคะ ตัวนี้ผัดเซลล์ได้จริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ภูมิแพ้อะไรต่างๆ ที่เกี่ยวเป็นผื่นคันอะไรใช้ทา นะคะ หายดีขึ้น
หลังจากไปทาเท้าแล้วรู้สึกยังไงครับเท้าเราดีขึ้นไหมครับ
เท้าดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆเลย คือเหมือนหายแล้วอะ เหลือนิดหน่อยแค่นั้นเอง
ครับ เท้ามีความรู้สึกนุ่มนิ่มอะไรแบบนี้ไหม
นุ่มค่ะ แล้วเท้าเป็นสีชมพูเหมือนเดิมแล้วค่ะ
อ๋อครับผม
ปกติเท้าจะเป็นสีชมพูตลอด แต่อยู่ๆมามันเกิดขึ้นโดยที่เรา ก็ไม่ทราบสาเหตุเนาะ ไปนู่นไปนี่ ค่ะ
สรุปแล้วเป็นริดสีดวงจมูกอาการดีขึ้นหลังจากใช้เพียงวันเดียว
ดีขึ้น ค่ะ
นะครับแล้วก็มาใช้ในเรื่องของตัวหยด ในเรื่องของเท้านะครับเท้าก็นิ่มเป็นสีชมพูนะครับ
ห น้าก็ผ่อง
หน้าเอาหน้าใช้ทาหน้าด้วยไหมครับ
ทาหน้าด้วยค่ะลบรอยย่นเนี่ยพยายาม
อ๋อ ทาที่เท้าก่อนหรือว่าทาที่หน้าก่อนครับ
ทาที่ไม่รู้เวลา
<laughs> โอเค
ทาหน้าก่อนแล้วนะคะ
ครับอ๋อ
พอเหลือจากหน้ามันจะติดอยู่ฝ่ามือเราก็ไปลูบๆได้นะคะประหยัดค่ะ
อ๋อโอเค
ประหยัด
ครับผมก็คือ
ประโยชน์ประหยัดจริงๆ
ครับก็ยกนิ้วให้กับผลิตภัณฑ์เราหน่อยครับ
ค่ะ
ยกนิ้วยังไง
สุด
<laughs> โอเคโอเคขอบคุณมากครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สุดยอดค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดี